สวัสดีครับ วันนี้เพจผ่ามช่วงวัยรุ่นซัวเถาจะพาทุกท่านไปกินอาหารอินเดียที่อยู่ซอยอิสรภาพซอย 5 แถววงเวียนใหญ่ข้างๆบ้านเจยุ นี่คือบรรยากาศภายในร้าน โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชม เราเจอสาวสวยสิงแอโรสมิธและสตีฟไวทักทักเอ๊ะใครวะหน้าคุ้นๆอ๋ออีส้ม ตกใจหมดเลย นี่คือบรรยากาศภายในร้านครับผมโอ้โห สวยงามสีส้ม แม่เจออะไรก็สีส้ม เฮ้ย นั่นมันห้องครัวอยู่ชั้น2มีตู้กระจกด้วย เห็นตู้กระจกทีไรตกใจทุกที นี่คือเมนูของทางร้าน มีอาหารอินเดียเกือบ10หน้า โอ้โห ทุกคนในโต๊ะงงหมดแล้วว่าเราจะกินอะไรก่อนดี โอเค งั้นสั่งมาเลยแล้วกันครับ โอเค เริ่มกันเลยครับ ทุกคนในโต๊ะงงหมด ไอ้ก้อนขาวๆนี่มันคืออะไรวะ เขาเทน้ำลงไป โอ้โห คุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อครับ สิ่งที่คุณเห็นนั่นคือ กระดาษทิชชู่ เฮ้ย ถ้าไม่บอกนี่เมียผมคงรับประทานไปแล้ว
เอาลองใช้ดิมันใช้ยังไงอ่ะไม่เคยเห็น
ชู่ อ๋อไม่เคยเห็นในหนังฝรั่งเหรอหนังฝรั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเขามาเช็ดมือก่อนทำความสะอาด เอาละครับ ทุกคนสะอาดมือกันเรียบร้อย พร้อมลุยรับประทานอาหารไป เมนูที่เราสั่งคือปานิปุริ มีทั้งซอสเผ็ดและซอสเปรี้ยว ก้อนขาวๆที่เห็นน่ารักน่ารักเนี่ยเขาเรียกว่าราสมาลายส่วนอันนี้คือข้าวเกรียบเป็นออเดิร์ฟของอินเดียนะครับ
อันนี้คืออะไรครับ
ปานิปุรีเป็น
อ๋อเดี๋ยวลอง
ชิ้นเล็กๆให้ผู้หญิงกิน
อ๋อชิ้นนี้อันนี้ผมนี่
เออเกรงใจเลย
ใช่ไหม
ข้างในมันเป็นอะไรบ้างพี่
มิ้นท์แล้วก็มันจะมีใบ ผักชี
กึ๊บเดียวเลยพี่
คำเดียวเลย
สดชื่น
นี่น้ำตาลครับ
ทำไมอ่ะ ว่า กูกินได้นะแม่
อีติชอบรสชาติแบบเนี้ย
สดชื่นดีอ่ะโอ้โหมันอะไรมั่งก็ไม่รู้อะ
นี่คือชานมร้อนอินเดีย รสชาติเป็นยังไงวะคงคิด อุ๊ย
อืม
อร่อย
อร่อยเฉย
อันนี้อร่อยจริงมึงชอบแน่อันนี้มึงแดกได้แน่นอน
อ่ะเดี๋ยวลอง นี่ก็อร่อยชาดิชาปกติ
กินได้นะ ต่อไปเป็นเมนูลาสมาลัย ไอ้ขาวๆเนี่ยมันคล้ายๆฟองน้ำอ่ะเดี๋ยวให้คงคิดพูดดีกว่า
อร่อยอีกแล้ว
อร่อย มึงก็กินได้อันนี้กินง่าย
อร่อย
เข้าอันนี้
เลิศเย็นปะมันเป็นขนมปังหรืออะไรอะ
เย็น กึ่งๆอ่ะเหมือนฟองน้ำอ่ะ
ฟองน้ำ
อืมอร่อย
อร่อยดีนี่อร่อย
มันเป็น feel นมเว้ยเหมือนฟองนมอะค่ะ
อร่อย
อืม
ไม่แปลกๆอร่อย
นี่อร่อย อร่อยแล้วอันเนี้ย
เฮ้ย
นี่คืออาหารจานหลักที่เราสั่งเขาเรียกว่าถาดหลุมไก่อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ โอ้ได้หมด
อืม
อร่อยมาก
อร่อยทุกอย่างตัดภาพมาที่คนนี้ กินไม่เป็นเลย
เห็นเขียวๆแบบนี้เขาเรียกกันว่าไก่ซอสมิ้นท์ซึ่งเมนูนี้จะไม่มีในเมนูของทางร้านเพราะเป็นเมนูพิเศษต้องบอกเจ้าของร้านอย่างเดียวครับผม
มันคือไก่เหรอ
ใส่นี้ด้วยดิ
ฮะ
ใส่มิ้นท์ด้วยพ่อ
มาดิผมนี่ อะไรก็ได้อยู่แล้ว เจอเอาไปสองที อืม โอเค
ดูงงๆหน่อยนะ
สรุปได้แล้วคือเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็ กินเข้าไปจะมีความสดชื่นมาก กินได้อร่อยไม่มีปัญหาไม่ติด
ต้มลองเนี่ย เฮ้ยทำไมทำหน้าอย่างนั้น
อ่ะให้มันป้อนให้มันป้อน
ไม่มีปัญหาเลยรสชาติดีมากปกติ
อืมมันอร่อย
อันนี้อร่อยพี่
มันอร่อยมาก
เอานี่มึงเป็นคนแขกแล้วเหรอเนี่ย
ผมเป็นคนอินเดียครับ
อ๋อเพราะนึกว่ามึงเป็นคนจีนนะจ๊ะ
อยากคำว่าผมรักคุณมาซอยอินเดียนี่เขามา
และนี่คือเมนูสุดท้ายสำหรับเด็กที่ไม่ชอบกินผักเพราะนี่คือบรอกโคลีผัดเปรี้ยวหวานบอกเลยว่าอร่อยมากๆ
มันเผ็ดมันร้อนหรือมันอะไร
ร้อน ไม่ใช่ไก่บรอกโคลีผัดเปรี้ยวหวาน
อร่อยปะ
อร่อย อันนี้อร่อยเลย
สรุปอาหารอินเดียนี่คุณชอบหรือไม่ชอบครับ
อ้าว
ชอบนะ
กินได้หมด
เอาครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วัยรุ่นตัวแถวด้วยคลิปหน้าจะไปร้านไหนก็ติดตามกันได้
สวัสดีครับอันนี้อร่อยจริง
สรุปเสื้อซื้อที่ร้านไหน
เดี๋ยวลงร้านให้นะคะใต้นี้ค่ะ
พัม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 